สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขาชอบและไม่ชอบอะไรในตัวคุณ และถ้าใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะคะ รายละเอียดอยู่ในช่อง description ด้านล่าง ถ้าดูในช่วงนี้นะคะ ถ้าจองคิวเข้ามาในช่วงนี้เนี่ยจะมีแถมการดูดวงวันเดือนปีเกิด ถอดรหัสตัวเลขจากวันเดือนปีเกิดให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าจะสอบถามคิวดูดวงหรือจะจองคิวอะไรเนี่ย รบกวนเป็นสักประมาณ 10 โมงเป็นต้นไปอย่างนี้นะคะกำลังดี เพราะว่าถ้าทักมาแต่เช้าเนี่ย ผู้อ่านยังไม่ตื่นนะคะ เดี๋ยวจะแบบเอ้ยทักมาแล้วรู้สึกว่าทำไมไม่ตอบทำไมไม่สนใจไม่ใส่ใจเลย จริงๆไม่ใช่นะ แค่ยังไม่ตื่นเฉยๆนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยสักประมาณหลัง 10 โมงเป็นต้นไปอย่างนี้นะคะ น่าจะโอเค น่าจะตอบได้ค่อนข้างเร็วหน่อย ถ้าไม่ติดอะไรนะ ถ้าไม่ติดว่าทำคลิปอยู่หรือติดสายอยู่อะไรอย่างเงี้ย โอเค เขาชอบและไม่ชอบอะไรในตัวคุณ เอาสิ่งที่เขาชอบก่อนนะคะ วางพอไหม โอเค สิ่งที่เขาชอบนะคะ มี Page of Pentacles กับหัว สี่ดาบ สี่ดาบไม่แน่ใจว่ากลับหัวหรือไอ้นี่ อ่ะ แต่ไม่เป็นไร แปดถ้วย Queen of Cup The Magician แป๊บหนึ่งนะ โอเค สิ่งที่เขาชอบในตัวคุณนะ คือ คุณเป็นคนแบบสบายๆอ่ะ เป็นคนไม่ยึดติด ไม่ยึดมั่นถือมั่น นะคะ แล้วก็ เหมือนเข้าใจโลก เข้าใจอะไรอะไรได้ค่อนข้างง่าย เช่น เวลาที่เกิดเรื่องอะไรที่คุณไม่ได้ดั่งใจอ่ะ หรือว่าผิดหวังหรือเสียใจอะไรอย่างเงี้ย คุณค่อนข้างจะ move on เร็ว หรือว่ามีวิธีการคิด วิธีจัดการกับความรู้สึกตัวเองได้ค่อนข้างดี โดยที่ไม่ต้องให้ใครมาปลอบ หรือไม่ต้องให้ใครมาช่วยเหลือ ไม่ต้องให้ใครมาเห็นใจเลยด้วยซ้ำคุณมีวิธีจัดการของคุณเองนะคะ แล้วถ้าคุณรู้สึกว่าอยู่ตรงไหนแล้วมันไม่ใช่ หรืออะไรที่ มันทำแล้วมันไม่ work อะไรอย่างเงี้ย คุณก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง นี่คือการไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ยึดติด ไม่ดื้อดึง นะคะ ถือว่า เป็นคนคนหนึ่งที่ ค่อนข้างมีความรักตัวเอง แล้วก็ใช้ชีวิตได้ค่อนข้างดี มีมุมมอง มีทัศนคติที่ค่อนข้างจะยืดหยุ่น flexible นะคะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ย เขารู้สึกว่า คุณเป็นคนที่ เหมือนมีสองบุคลิกอยู่ในตัวเองอะบางสถานการณ์ หรือบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เช่น เขารู้นะว่าจริงๆแล้วอะคุณ ลึกๆแล้ว คุณเป็นคนใจดีคนหนึ่ง แต่ถ้าจะให้คุณร้าย คุณก็ร้ายได้เหมือนกันกับบางคน กับบางสถานการณ์ อย่างเงี้ย บางเหตุการณ์หรือบางเรื่องราวอ่ะ คุณสามารถที่จะ พลิกบทบาทหรือเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อที่จะปกป้องตัวเอง ปกป้องความรู้สึกของตัวเอง คือเป็นคนดีแหละ แต่ไม่ได้ดีจน น่าหมั่นไส้ คือไม่ได้ดีแบบเป็นนางเอกบ้านทรายทองอะไรขนาดนั้นน่ะ นะคะ ไม่ได้ดีจนเวอร์วัง เรียกว่าเป็นคนธรรมดาที่สามารถที่จะดีก็ได้ ร้ายก็ได้ แล้วแต่สถานการณ์ แล้วก็แล้วแต่ ผู้คนด้วย แล้วไอ้เวลาที่คุณร้ายอ่ะ เขาก็รู้ว่า คุณไม่ได้ร้ายแบบร้ายจริงจัง คุณแค่ อาจจะทำตัวร้ายๆ ทำตัวเหมือนแบบ แล้วไงใครแคร์อะไรอย่างเงี้ยแบบไม่แคร์ใครแต่จริงๆก็คือ มันเป็นแค่การป้องกันตัวของคุณหรือการที่ ปกป้องตัวเองอะจากผู้คนที่ไม่พึงประสงค์หรือเหตุการณ์สถานการณ์ที่มันไม่พึงประสงค์คุณเป็นคนฉลาด เขาชอบนะคะคุณเป็นคนฉลาดรู้จักปรับตัวปรับตัวเก่ง หัวไวมีไหวพริบดี เรียกว่าเอาตัวรอดได้ในสังคมปัจจุบันที่มันค่อนข้างจะอยู่ยากนะคะเขามองว่าคุณน่ะเอาตัวรอดได้คุณเป็นคนเก่งมากๆคนหนึ่งเป็นคนดีแต่ก็ไม่โง่อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ แล้วก็ มาดูซิว่าการกระทำของคุณ สิ่งที่คุณทำกับเขา แล้วเขาชอบ คืออะไร10ถ้วย4เหรียญ เดท โอเค อย่างแรกนะคุณเป็นคนที่ไม่ขี้หึงขี้หวงแล้วก็ไม่ยึดติด ไม่ยึดมั่นถือมั่นอย่างที่บอกนั่นแหละแม้แต่กับเขาอ่ะคือคุณไม่ได้ถือว่าคุณเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเขาแล้วคุณก็ไม่หวงไม่หึงไม่ตามตื้อไม่จิกไม่กัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนไม่เว่นเวอร์ด้วยอ่ะ แบบอ่ะ จะอยู่ก็อยู่จะไปก็ไปจะจบก็จบอ่ะอยากกลับมาเริ่มใหม่ก็มาคุยกันด้วยเหตุด้วยผลก็มาขอโอกาสอ่ะ ถ้ามีเหตุผลดีๆถ้ากลับเข้ามาดีๆก็เริ่มใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบสบายๆอ่ะสบายๆทุกกรณีเลยอ่ะ แล้วไงอีก9เหรียญ5ไม้2ถ้วย คุณเป็นคนที่ ไม่ใช่เป็นคนที่กับเขาอ่ะ คุณรักเขาใช่ไหมไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าคนอื่นจะบอกว่าเขาเป็นยังไงหรือคนอื่นจะมองเขาเป็นยังไงคุณไม่สนใจคำพูดของคนอื่นคุณสนใจแค่ แค่สิ่งที่คุณเห็นหรือว่าคุณได้สัมผัส คือคุณรู้จักเขา เขารู้สึกว่าคุณไม่สนใจคนอื่นว่าจะมองยังไงค่ะ สมมุติว่าเขาอาจจะ ไม่ได้ร่ำรวยหรือไม่ได้หล่อเหลาหรือสวยงามอะไรอย่างเงี้ย รูปร่างหน้าตาไม่ได้ดูดีหรือมีข้อบกพร่องอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนอื่นอาจจะมองเขาในแง่ที่ไม่ดีเท่าไหร่ หรืออาจจะมีคำติฉินนินทามาจากคนอื่น แต่คุณไม่สนใจ คุณไม่ได้สนใจคำพูดของคนอื่น คุณไม่สนใจสายตาของคนอื่น คุณรู้แค่ว่าคุณรักเขา ก็คือรักก็แค่นั้น แล้วก็ปัญหาอะไรอื่นๆก็ช่างมัน คนอื่นจะมองยังไง จะมองคุณยังไง จะมองเขายังไง คุณไม่สนใจ เนี่ย อีกอย่างหนึ่งเขารู้ว่าคุณน่ะมีความรักที่ จริงใจต่อเขานะคะ เป็นรักที่บริสุทธิ์ เป็นรักที่เขาไว้ใจได้ เขารู้ว่าคุณรักเขาจริงๆ แล้วก็ มีความรู้สึกดีๆ มีความจริงใจให้กับเขาเปิดเผย ไม่มีลับลมคมใน เป็นคนที่ตรงๆ ซื่อๆ เป็นคนที่แบบว่า ง่ายๆ สบายๆ ไม่ได้ มีลับลมคมในอะไรนะคะ โอเค นี่คือสิ่งที่เขาชอบนะคะ ทีนี้มาดูสิ่งที่เขาไม่ชอบบ้าง สิ่งที่เขาไม่ชอบในตัวคุณ 5ไม้ 3เหรียญ 5ถ้วย The World Devil โอเค สิ่งที่เขาไม่ชอบนะคะ ก็คือ คุณอะ บางคนบ้างานเกินไป คือบางคนมีจุดสนใจหรือว่าจุดโฟกัสบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็สนใจสิ่งนั้น พอสนใจในสิ่งนั้นก็ทุ่มเทหลงไหลกับสิ่งนั้น จนบางครั้งอ่ะ คุณลืมเขาอ่ะ คุณให้ความสำคัญกับสิ่งอื่น มากกว่าเขา เขามองว่าเป็น อะไรบางอย่างนะคะ เช่นบางคนอาจจะบ้างาน หรือบางคนอาจจะแบบว่าสนใจเรื่องงานเรื่องเงินมากๆเลย ขยันทำงานหาเงินเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัว หรือว่ามีเป้าหมายในชีวิต มีความฝันในชีวิต อยากทำนู่นอยากทำนี่ แล้วเวลาคุณทำอะไรอ่ะ คุณทุ่มสุดตัว คุณไปเต็มที่ จนแบบ ไม่ได้ มีเวลาให้เขา หรือไม่ได้สนใจเขา ไม่ค่อยจะ เรียกว่าไงอ่ะ เรียกว่าเหมือนหลุดโฟกัสอ่ะ เหมือนเขาหลุดออกไปจากวงโคจรของคุณอ่ะ ในบางครั้งอ่ะนะคะ แล้วคุณก็เหมือนกับมีความสุขอยู่ในโลกของคุณ โลกที่แบบว่า คุณกำลังสนใจสิ่งไหน คุณก็จะมีความสุขอยู่กับสิ่งนั้น แล้วพอ สิ่งนั้นอ่ะ มันผิดพลาดหรือมันล้มเหลวเงี้ย คุณจะแบบว่าค่อนข้างจะเสียใจ ทั้งๆที่คุณเป็นคนที่ ไม่ยึดติด ไม่ยึดมั่นถือมั่น แต่เวลาคุณทุ่มเทกับอะไรอ่ะ คุณก็จะแบบ ทุ่มเทมากๆ ให้ใจกับสิ่งนั้นมากๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขารู้สึกว่าบางทีมันก็มากเกินไปแล้ว แต่ว่าที่สำคัญคือไอ้สิ่งนั้นมันไม่ใช่ตัวเขา คือคุณไปทุ่มเทกับสิ่งอื่น เรื่องอื่น ที่มันไม่ใช่ตัวเขาอ่ะ ใช่ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องงานนะคะ เป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่อง อะไรที่ความชอบส่วนตัว เช่นบางคนมีความหลงไหลได้ปลื้มกับ งานอดิเรกบางอย่าง เช่นการวาดภาพ การ ศิลปะต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าบางคนมีความฝัน มีความใฝ่ฝัน อยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่ก็ทำงาน ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ในสิ่งที่ตัวเองชอบ ทุ่มเทเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเป็นคนที่ถ้าไปทางใดก็คือไปสุด สุดทางใดทางหนึ่งเหมือนกัน แล้วการกระทำอะไรที่เขาไม่ชอบ การกระทำที่คุณทำกับเขาที่เขาไม่ชอบ คุณดูแบบ จริงๆมันควรจะดีนะ เขาเคยชอบคุณที่คุณเป็นคนไม่ขี้หึงไม่จุกจิกไม่ตามเขาใช่ไหมคะ แต่การกระทำ อีกอย่างหนึ่งที่เขาไม่ชอบคือบางครั้งเนี่ยเขาก็รู้สึกว่า คุณ ไม่สนใจเขามากเกินไป มันไม่เหมือนคนรักกันอะ เช่น อ่ะไอความไม่ขี้หึงอะโอเคเข้าใจแต่บางทีบางเรื่องเอ้าหึงสักนิดก็ได้น่ะจะได้รู้ว่าเขายังมีความสำคัญอยู่อะไรอย่างเงี้ยคุณดู ไว้ใจเขาแหละ มันก็ดีแต่บางทีมันก็ ทำให้เขารู้สึกแบบเอ๊ะตกลงเนี่ยชอบเขาหรือเปล่าตกลง รักเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ การที่เป็น ตัวตนของคุณบางครั้งเนี่ยคุณก็เลิศเกินไป คุณก็เลิศเกินไป หรือว่าคุณมีความสามารถของคุณอยู่แล้วความสามารถที่ติดตัวมาอยู่แล้วเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดอยู่แล้ว แล้ว บางครั้งเนี่ยคุณก็รู้สึกว่า ไม่ใช่บางครั้งเขาก็รู้สึกว่าคุณเหมือนพยายามจะผลักดันเขาว่าเธอเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้สิเธอทำอย่างนั้นทำอย่างนี้สิ เขามีความรู้สึกเหมือนกับว่า คุณกำลังจะบอกกับเขาว่า เขาควรจะทำตัวให้ดีขึ้นให้สมกับคุณอะไรแบบเนี้ย ไม่รู้เขาคิดมากไปไหมนะ บางครั้งคุณก็มั่นจนเกินไป คุณเป็นคนที่ จริงๆเขารู้ว่าคุณเป็นคนค่อนข้างจะใจเย็นเป็นคนค่อนข้างหนักแน่น แล้วก็ชอบความมั่นคงแต่ว่าบางครั้งบางคราวเวลาที่คุณไม่ได้ดั่งใจอ่ะ คุณก็ กลายเป็นยายตัวร้ายหรือในตัวร้ายได้เหมือนกัน อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกอะบุคลิกของคุณจริงๆเค้าชอบนะกับการที่คุณแบบว่าเป็นคนดีแต่ไม่ได้ดีจนเกินไป สามารถพลิก เปลี่ยนแปลงจากคนดีเป็นคนร้ายได้อะไรอย่างเงี้ย จากตัวดีเป็นตัวร้ายได้แต่ว่าบางครั้งอะคุณเอานิสัยนั้นมาใช้กับเขา เวลาเขาทำอะไรไม่ได้ดั่งใจคุณอย่างเงี้ย โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็การเงิน คุณอาจจะเป็นคนที่ perfectionist ชอบอะไรที่มันควบคุมได้ หรือว่าชอบอะไรที่มันสมบูรณ์แบบ แต่พอ เขาทำอะไรผิดพลาด คุณก็จะรู้สึกว่า เอ้ย ทำไมทำอย่างนั้นล่ะ คุณอาจจะมีคำพูดหรือว่า สั่งสอนเขาอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้ตั้งใจสั่งสอนหรอก แต่แบบพูดด้วยความหวังดีอะไรอย่างเงี้ย ว่าแบบ เออ ทำไมไม่ทำแบบนั้น ทำไมไม่ทำแบบนี้ล่ะ เหมือนออกไอเดียแชร์ความคิดเห็น เพราะว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนฉลาด อะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยก็มีบางครั้งบางคราวที่เขาก็ทำไม่ได้ดั่งใจคุณ เพราะคุณอาจจะจริงจังมากเกินไป คุณอาจจะหวังกับเขามากเกินไป นะคะ พอไม่ได้ดั่งใจ คุณก็เปลี่ยนจากคนที่เคยน่ารัก ก็ ไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งคุณก็ทำให้เขารู้สึก เหมือนแบบ รู้สึกอึดอัดอะ รู้สึกอึดอัด ในบางเรื่องในบางสิ่ง ซึ่งมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่บอกไปแล้วอะนะคะ ก็คือ คุณอาจจะชอบ บอกเขาให้ทำอย่างนั้น ให้ทำอย่างนี้ คือแนะนำด้วยความหวังดี บอกด้วยความหวังดีแต่บางครั้งอ่ะมันก็เป็นการกดดันเขาหรือว่าทำให้เขารู้สึกอึดอัดได้ ความสุขที่เคยมีเวลาอยู่กับคุณแล้วมีความสุขอ่ะมันเริ่มไม่มีความสุขแล้ว หรือบางครั้งอ่ะรู้สึกอยากจะเดินหนีอ่ะแต่มันก็ไปไม่ได้ คือใจก็รักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไอ้มุมดีๆของคุณก็มี ไอ้มุมดีๆของคุณเขาก็ชอบ แต่บางครั้งบางคราวคุณก็ทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่า เขาต้องอยู่ห่างจากคุณ เขาต้องเดินหนีไป เพราะว่าถ้าอยู่ตรงนี้แล้วเขาอึดอัด เขาไม่มีความสุข อะไรแบบเนี้ย มันเป็นการที่แบบว่าเหมือนคุณหวังดีกับเขาอะแหละ แต่ว่า ต้องเข้าใจนะว่าบางครั้งบางข่าวอ่ะ ไอ้ความหวังดีของเราอ่ะมันอาจจะไปสะกิดต่อมอะไรบางอย่างของใครบางคนก็ได้ มันอาจจะโอเคหวังดีแต่มันก็ต้องมีขอบเขต เพราะว่าทุกคนเขามีความคิดของตัวเขาเอง เขาสามารถคิดเองได้ บางครั้งเราทำได้แค่โอเคอยู่ตรงนี้คอย support คอยให้กำลังใจ ถ้าเขาต้องการความช่วยเหลือเราค่อยเข้าไปช่วย แต่บางครั้งถ้าเรายื่นมือเข้าไปก่อนที่เขาจะขอความช่วยเหลือ บางคนเขาจะรู้สึกอึดอัด มันแล้วแต่ความคิดของคนเราด้วยนะคะ บางทีเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีอีโก้หรือมีทิฐิ หรือว่าเป็นคนที่ ชอบไฟ ชอบสู้ด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วพอคุณไปแนะนำไปอะไรเขามากๆ หรือมันจะกลายเป็นเขารู้สึกกดดัน รู้สึกเหมือนคุณไปจู้จี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ